วัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งครับ ผมขอปิดเสียงแป๊บ แล้ววันนี้ผมจะมาสอน วันนี้ผมจะมานี่ เล่น Blox Fruit ตั้งแต่เวล 1จนถึงเวลตัน อันนี้ EP แรก EP 1นั่นเอง คลิปนี้ผมก็จะฟาร์มเวลที่ 1ถึงเวล100เลย ถึงเวล100คลิปจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย แล้วไปดูกันเลยครับ ผมก็รับ quest มานะครับ แล้วมัน quest มันบอกให้จัดการมันห้าตัวนั่นเอง ชึบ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 ตีไปเรื่อย เกาะแรกต้องใช้เลเวล 10ในการผ่านนะครับ โอเคครับ พอเราทำ quest นี้เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็มารับ quest นี้ต่อ วนไปเรื่อยๆจนเราถึงเวล 10นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เวล 7แล้วเหลืออีกประมาณ3เวลผมก็เปลี่ยนเกาะได้แล้วครับ เรา quest ต่อ โอเค เรา quest ต่อเลย โอเคครับ ทุกคนผมก็เหลืออีกหนึ่งเวลที่ผมต้องไปฟาร์ม ผมต้องกำจัดไอ้พวกตัวนี้อีกหนึ่ง quest นั่นเองโอเค ไปกันต่อ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เลเวล 10แล้วครับ ผมก็ต้องเปลี่ยนเกาะได้เลยนะครับ นี่มันก็จะขึ้นสีม่วงเตยเกนะครับแล้วทีนี้โอ้ย จะไปต่อยทำไมนะ โอเคครับ ให้ทุกคนไปเกาะลิง โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่เกาะลิงแล้ว ให้ทุกคนมา save จุดเกิดไว้ตรงนี้เลย save ไว้ โอเค มันก็จะบอก save จุดเกิด โอเค quest ต่อไปเราต้องทำก็คือ quest จัดการลิงนั่นเอง รับ quest ผมเลยนะครับว่ามันมี stat ให้อัพด้วย ก็คือ stat ตรงเนี้ยชึบกดไว้ที่ค่าพลัง แล้วก็จะเจอ stat ดาบ stat อะไร ผมจะอัพ stat โจมตีระยะประชิด แล้วก็ stat นี้ 10นั่นเองโอเคฟาร์มต่อเรื่อยๆ โอเคครับ แล้วก็จับกอริลลามาแช่ออนเซ็นเลย กอริลลาต้ม ไม่ใช่กอริลลาหรือ monkey ผมก็จับมาต้มเลย ต้ม ต้มแม่งเลย ไป ชุบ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 เอเราความ quest นี้ยังไม่เสร็จเราเหลืออีกสามตัว ที่เราต้องต้ม เราไปต้มลิงกันต่อดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราก็เหลือหนึ่งตัวแล้ว เราก็ต้องไปฟาร์มตรงนู้นนะครับหนึ่งตัวจัดการเอามันมาแช่ออนเซ็นเลย แล้วเราต่อยไปเรื่อยๆครับ ต่อยไปเรื่อยๆกว่ามันจะตาย เสร็จ quest นี้เสร็จผมก็จะได้รับ quest ต่อไป ครับตอนนี้ผมรับ quest ต่อไปได้แล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรารับ quest สองแล้วก็คือกอริลลานั่นเอง เรา quest ไปกอริลลา จากการกอริลลาแปดตัว แล้วก็ quest ที่เราต้องจากการกอริลลาแปดตัว เราก็จะได้1,200 4,500 XP นั่นเองได้ตังค์อีก 2,100 นั่นเอง โอเคแล้วก็จัดการกอริลลาได้ทั้งหมดแปดตัว เพื่อเราจะได้เลื่อนเวล ไปอยู่เวล20เพื่อต้องจัดการบอสนั่นเอง เราตีไปเรื่อยๆเลย โอเคครับ ตอนนี้เราเหลือ เราฆ่าอีกสองตัว เราต้องฆ่าอีกสองตัวโอเคตอนนี้เราเหลือประมาณสองตัว สองตัวที่เราต้องเลื่อนเวลไปสู้กับบอส โอเคมาตรงนี้เลยเจ้ากอริลลา ลงมาลงมาชึบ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 ตีเรื่อยๆ โอเคครับ ตอนนี้เราเหลือ quest เดียวก็จะย้ายไปตีกอริลลาได้แล้ว กอริลลา king นั่นเองเราเหลืออีก quest เดียว เราก็จะได้ตีกอริลลา king ไป ไปเลยกัน โอเคครับไปต่อไปเรา quest เลย King กอริลลา ฟาร์มมาเมื่อกี้โคตรเหนื่อยนะครับ ถ้าน้องๆเห็นพี่เหนื่อยขนาดนี้ต้องกดไลค์แล้วนะ กดติดตามด้วยผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ถ้าทุกคนดูได้แล้วก็กดเลยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปโอเคมาเจ้ากอริลลาหัวมุ้ย กินแรกไม่โดนไป ต่อยขอตัดตอนที่มันตายเลยก็แล้วกันโอเคครับตอนนี้ผมก็เข้า quest กอริลลาไปแล้ว นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปเท่านี้ก่อนครับ ตอนนี้ผมเวล24แล้วครับ ตอนหน้าผมเวล100แน่นอนครับ โอเค ตอนนี้ผม เตรียมตัวลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย โอเค บ๊ายบายแล้วครับทุกคน เดี๋ยวบ๊ายบายแป๊บหนึง โอเค บ๊ายบาย